สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีเถาะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในปีเถาะในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีเถาะในเดือนนี้ ผมว่าคุณยิ้มได้ครับ สบายอกสบายใจได้ เนื่องจากว่าคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้น เดือนนี้ เป็นช่วงโชคชะตาฟ้าเปิดให้กับคุณ ยิ่งคุณทำดีมาเท่าไหร่นะครับ ยิ่งขยันเท่าไหร่ผลตอบแทนมันออกมาในช่วงนี้ครับ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่นชมครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสดีๆกับคุณมาก บางคนนะครับ คุณ จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้น คุณเองก็ต้องมีการวางแผนการทำงานที่ดี มีการปรับตัวมีการพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่ายอมหยุดอยู่กับที่เด็ดขาด ถึงแม้ว่ามันจะประสบความสำเร็จสมดังที่คุณหวังและตั้งใจเอาไว้แล้วก็ตาม เพราะว่าถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะเปลี่ยนความคิดนะครับ แทนที่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณ กลายเป็นมองว่าคุณขี้เกียจครับ เมื่อได้ดั่งใจแล้วต่อไปโอกาสมันจะขาดหายไป ในขณะเดียวกันนะครับ ในเดือนนี้คุณต้องพยายามสร้างมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างเอาไว้ด้วย พยายามที่จะสร้างเครือข่ายสร้าง connection ใหม่ๆเอาไว้ครับ กับเพื่อนร่วมงาน กับคนในองค์กร คิดดีพูดดีทำดีไว้ครับ แล้วคนเหล่านั้นแหละครับ จะเป็นแรงหนุนแรงผลักดัน ยกตัวคุณให้สูงขึ้นอีกนะครับ แล้วคุณจะสบายอกสบายใจ ในเดือนนี้นะครับ อาจจะมีคนอิจฉาริษยาบ้าง อย่าไปสนอกสนใจครับ นิ่งได้นิ่ง คิดดีพูดดีอย่างที่ผมนำเรียนไว้นะครับ และโอกาสดีๆ มันจะยิ่งเข้ามาหาตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในเดือนนี้นะครับ เป็นจังหวะของคุณ เป็นโอกาสของคุณเช่นเดียวกัน ที่คุณจะได้พัฒนาธุรกิจของคุณ แล้วเป็นโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับ เดือนนี้ต้องพยายามสร้างเครือข่ายสร้าง connection ใหม่ๆ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจนะครับ อย่าตกใจถ้ามีคู่แข่งเข้ามา อย่ายอมแพ้ถ้ามีปัญหาอุปสรรค ให้พยายามใช้ปัญหาอุปสรรคนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการคิด การปรับ การเปลี่ยน แล้วใช้องค์ความรู้นะครับ ต่างๆรอบตัวในการส่งเสริมธุรกิจ แล้วธุรกิจของคุณจะปังมาก คนจะชื่นชมครับ นอกจากชื่นชมธุรกิจแล้วชื่นชมตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับ พัฒนาธุรกิจไปข้างหน้า อย่ายอมหยุดนิ่ง แล้วสร้าง connection ใหม่ๆเอาไว้ แล้วจะดีกับคุณเอง สำหรับธุรกิจที่ถือว่าปังในช่วงนี้มีหลายตัวทีเดียวนะครับ ได้ตั้งแต่ธุรกิจเล็กๆ ไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ ถ้าพูดถึงธุรกิจที่ดีในช่วงนี้ก็ได้แก่ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจเกี่ยวกับความรู้ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะครับความงามต่างๆธุรกิจออนไลน์ก็ถือว่าดีของคนปีเถาะนะครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับในช่วงนี้คนปีเถาะเนี่ยถือว่าช่วงขาขึ้นจริงๆครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วคุณ ถ้าจะต้องแข่งขันกับใครมีโอกาสที่จะเอาชนะแบบสบายๆนะครับแต่ก็อย่า หลงลำพองในตัวเองต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้แล้วในขณะเดียวกันต้องพยายามสร้างพรรคพวกนะครับ สร้างพรรคพวกในที่นี้ไม่ได้แปลว่าตั้งแก๊งนะครับแต่สร้างพรรคพวกในที่นี้คือสร้างเพื่อนฝูงที่จะช่วยเหลือกันส่งเสริมในการเรียนครับ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับ ต่อไปสำหรับคนที่ตกงานคนปีเถาะครับ ในเดือนนี้คนที่จะลงทุนธุรกิจของตัวเองทำได้เลยนะครับประสบความสำเร็จธุรกิจปัง สำหรับคนที่จะออกไปสมัครงานที่ต้องการงานประจำทำในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณจะต้องอาศัยความขยันสักหน่อยหนึ่งไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมเอาไว้ครับแล้วพอถึงเวลาก็จัดการกับตัวเองครับลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงาน แล้วถ้าพบถ้าเจอคนรู้จัก จำเป็นต้องพึ่งพาใครก็พึ่งพานะครับอย่ายิงอย่าทะนงตนเป็นอันขาดเพราะคำว่าเครือข่ายคำว่าพรรคพวกเป็นแรงเกื้อหนุนในการทำงานและคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเพิ่มเติมครับ ต่อไปสำหรับเรื่องการเงินนั้นในเดือนนี้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้เงินไหลเข้ามามากทีเดียวนะครับหลายคนจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้ในเดือนนี้นะครับบางคนนั้นนอกจากเงินจากงานหลักแล้วหยิบจับงานเสริมอะไรก็เป็นไปในทิศทางที่ดี เพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมเกี่ยวกับการเงินด้วยครับ บางคนนั้น จะมีเงินได้เนื่องจากปากของคุณ คำว่าปากของคุณก็คือพูดดีครับ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจพูดดีกับทุกคนเอาไว้ แล้วใช้สติปัญญาในการพูดครับใช้เทคนิคต่างๆเรียนรู้เอาครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ดังที่คุณหวังและตั้งใจ ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างเรามาเริ่มต้นที่คนโสดกันเลยสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสได้พบได้เจอคนดีๆมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจครับ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์บางคู่นั้นเรียกว่า อาจจะชอบพอกันมาล่วงหน้าก่อนบ้างแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาพูดมาคุยมาทำความเข้าใจกัน แต่ตอนนี้มีโอกาสแล้วครับที่คุณสองคนได้มาใกล้ชิดได้มา เรียกว่าปฏิสัมพันธ์กันนะครับบางคนอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำบางคนนั้นไปพบไปเจอระหว่างเดินทางระหว่างร่วมกิจกรรมทางสังคม แต่คู่นี้เป็นคู่ที่คิดอะไรค่อนข้างเหมือนกันเข้าใจอะไรเหมือนกัน แล้วบางคู่โชคดีครับบางคนจะไปเจอเข้ากับคนที่สายเปย์นะครับเป็นคนที่จ่ายนู่นจ่ายนี่ให้กับคุณทำให้คุณสบายอกสบายใจยิ้มได้ครับสบายใจได้แต่ในขณะเดียวกันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะครับอย่ารีบร้อนเกินไป ดูด้วยว่าปัจจุบันนี้เขาโสดอยู่หรือไม่ ถ้าเขาโสดอยู่จริงๆ แล้วบริษัทใจคอไปกันได้ ค่อยยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรัก ตรงนั้นจะดีที่สุดนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ เดือนนี้ความรักดีครับ ความรักหอมหวานมาก เรียกว่าไปไหนก็ไปคู่ ตัวแทบจะติดกันทีเดียว มองตาก็รู้ใจ มองตาก็เข้าใจ คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดี บางคู่มีการตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีการวางแผนที่แต่งงานกัน ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องมงคลมากสำหรับชีวิตคนเรา การที่เสียสละเรื่องราวบางส่วนของชีวิตตัวเอง ไปให้กับอีกคนหนึ่ง การแชร์กันตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ง่าย นะครับ การที่คุณตกลงปรงใจที่แต่งงานกัน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องมงคลมาก สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ หลายคู่หลายครอบครัวมีข่าวดีเข้ามา มีการตั้งครรภ์ มีการได้บุตรได้หลาน ได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัว หลายคู่มีกิจกรรมดีๆ เกิดขึ้นภายในครอบครัวได้ดูแลส่งเสริมสนับสนุนกัน ลูกหลานทำให้สบายอกสบายใจครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีความรักดีนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน แล้วดูแลเอาใจกันดี มีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันทำให้ความรักถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมาก สำหรับสุขภาพในเดือนนี้นะครับ คนที่เคยเจ็บป่วยเคยมีปัญหาจะได้พบหมอดีได้ยาดีมาทำการรักษาทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจคุณดีขึ้นแข็งแรงขึ้นครับ เรียกว่าช่วงนี้ยิ้มได้สบายอกสบายใจนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้ว คุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ชื่อเสียง เกียรติยศ และความรัก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อย เพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้ว ผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับ จะอย่างไรเสียก็จะมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ